ว่าจังได๋ก็ผู้บ่าวฝากอิหยังให้ก็
โอ้ผู้เบาฝากเส้นข้าวเปียกกับหมูย่อมาให้
โอเคไม่ได้กิน
เส้นก๋วยจับบ่
เส้นมันเป็นเส้น
เส้นก๋วยจับ
บอบ่คือบ้านเฮามันเป็นเส้น เส้นบ้านเพิ่นน่ะแม่เขาเอิ้นว่าเส้น
เอาพี่ท้อนพร้อม
บ่าไอ้เฉลียวแม่ ไปบ่มื้อแลงสิพาไปหา
มื้อแวมื้อแรงบ่ว่าง
โอ้ มื้อแลง
คิวเงาคิวเงา
บ่ามื้อแลงบ่ว่างว่าเด้อแม่
ได้หมูยอกับต้มเส้นที่ไอ้เนี่ยก่อน
หมูย่อกับเส้นข้าวเปียก
เส้นบ้านมันเป็นยังไง
ส้มดิเขาส้มมาดิ
จ้ามื้อนั่นมื้อที่ไปกรุงเทพแม่เล่าว่าผู้ใดฝากอหยังมาบ่ได้เสียเงินแล้วว่าแล้วแกออกเบิ่งแล้วพี่เห็นเส้นข้าวเปียกกับหมูยอ
ป้า
แค่ที่ไม่กินเดียวสิ
จ้ามาแต่มุกดาหารว่าซั่น
บู
เดี๋ยวนอนเถอะ
โอ้ไอ้เฉลียวแม่
บ่ปากเด้เงียบ
โอ้
เงียบเดี๋ยวบ่เขาฟังเลยเด้เนี่ย เกินไปแล้ว เกินไปแล้วเกินไปแล้ว เดี๋ยว
แสดงว่ามือกลับบ้านมือนึงนั่นล่ะ
เดี๋ยวพันพง
มีหมูยอได้ทางน้ำเสียบเลย
ขอบคุณครับ
เอาใส่เขา หล่อเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อิหยัง เดี๋ยวอิหยัง
โทรหา
เบิ่ง
โตหน้าว่าปีเลย
เอาทุกคนหาบ่เห็น
ไอเดียโทรมาอยู่ไหน บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะ อิหยังเนี่ยจ้ะ
อันที่อันนั้นดิ ที่เห็ดลงไก่
โอ้บ้านม่วงอ่ะ ไป ไปกินกาแฟจะไปบ่
อุ้ยอยากไปน้อง ไปบ่
ทานลูกพี่ก่อน
ตามแม่
ทานลูกพี่ก่อนโอ้ ลูกพี่มาแล้วเดี๋ยว ลูกพี่
นอนหลับบ่
อยู่ หมดหมด สับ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 
เดี๋ยวโทรมาติ
แม่น
ได้กินน้ำเสียง
โอ้
นั่นเดี๋ยวก็บ่เห็นเพิ่นทักมาหาเจ้ามือ เสียมิดไปเลย
มันมีคนนี้ลูกคนนี้ละ
เออซื้อเลยซื้อเลยเดี๋ยวไอ้โอนตังไปให้ คันร้อยไอ้พี่โดนอ่ะ
อิหยัง
เฉลียวไปนะบ่ เอาเขียนเออแวะซื้อแนวไปกินเลยซื้ออย่างก็ซื้อไปเดี๋ยวไอ้โอนไปให้
<laughs> อยู่ไส
เอองบประมาณร้อยสี่สิบบาทเด้อ
เออ <laughs>
เออ เออ
แต่ว่าดำมันเบิด
นี่เดี๋ยวอีจัดให้
โอ้เปิดคอนเสิร์ตบ่เนี่ย
เออ
โอ้มื้อแลงมีแน่นอนค่ะ เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่เดะว่า
เอาบ่
พาอุ๋งอิ๋งร้องเพลงแหน่
เรายังไม่รู้ว่ารีบแล้วธุระอย่างนู้น แล้วสองทุ่มกับสองทุ่มสามทุ่มกับสามทุ่ม
บ่รับสายติ
ห้าโมงกับห้าโมง
เออ
ตั้ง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 ตู้แล้วค่ะ
ทดสอบระบบ
มือมือมิกก็มีแล้ว
ทดสอบระบบ
มือมิกเฒ่า มือมิกเฒ่า
อ้าว
คอนเสิร์ตมื้อแลง
เพื่อเป็นเจ้าของเครื่องเสียงด้วยเนี่ย
อิหยัง
ในภาพยนตร์ เสยเบื้องหน้าเนี่ย
โอ้ที่บ่เขาหมายถึงเจ้าของดิ
มาเคลียร์กันเลยมาเคลียร์กันเลย
เออเออ
ฝากอีหยังว่าให้ผู้สาวก็ว่า เบย
ความลับแตก ความลับแตก
ฝากคืนหอดคนแน่วัด
บู ยี่ได้ฝากยากหรือแม่เพิ่นก็ได้ยินอยู่นี่แม่
จำบ่ได้จ้ะ
กล้าบ่กล้าทักหาให้เนาะ
เตี้ยเออบ่กล้าทักหาแต่กล้าฝากของมาให้ คือบ่เว้าให้ฟังนี่
น้ำใจเล็กๆน้อยๆหั่นล่ะ
เบอ
เออ
ร์
กันเนาะเฮ็ดจังได
เอียงเกาะเอียงเกาะ
มันหักเพิ่นแล้วเฮ็ดจังได
โอ้
ลูกหญิงไปบ่เป็นลูกหญิงมัน
โอ
จริงจัง้ ฮะ เอาปะ
บ่ได้สิได้เห็นหน้ากัน
ปางกูเพิ่นสิบ่ไปอยู่บ่หมอลำไปบ่
ไม่ค่ะ
เอ้ย
เออ
ปางกูเพิ่นสิไปอยู่ ปางกู เก็บเงินไว้ยืมเงินหมู่ไว้ไปซื้อลูกชิ้นสู่ผู้สาว
เบิกเบิกซ้อก็ได้ล่วงหน้าบ่เป็นหยัง
เออ
เอาคือดีแท้
เออ
เก็บเงินได้จากบาทแล้วสิได้ไปของ่ายบ่
ถ้าบ่ใช้นี่เว้าครึ่งหนึงครับ
โอ้ เฮ็ดงานได้มื้อละพันกว่าพุ่นเด้นี่เฉลี่ยเป็นธรรมดาเด้ ส่ำ นายกอบตพุ่นเด้นี่ เอามีหยังคุยกันเมื่อกี้วางสายแล้ว
เกินเกินบ่บ่จักแนวหรอก
ฮะ
เขิน
เอากี่วางสายเลยเนี่ยมีโอกาสสุดท้าย
วันที่สามสิบเจอกันครับ
บู
เดี๋ยวสามสิบจะเดี๋ยวว่าเขาอีไปมืออื่นนี่ไหม มืออื่นเขาก็ไป งานปางกูเนี่ย
อุ้ยมามามายินดีต้อนรับ
เบอร์
บื้อคิดได้ว่าเข้าดาวแล้วผู้สาวเนาะ
ที่ลาจะกินนะจะเบิกเงินน้ำสอเลี้ยง
โบ
เดี๋ยวแค่นี้ละ ยะยามเออ เออ
จะยำ
เออ
ที่ว่านี่
เว้ย
เมียนี่เอาแค่นี้ละ เออ แล้วไอ้เดียวที่กับเขาไอ้เขียน เออเออ โอเคโอเค มาดนะ
คิดฮอดคือเก่าหลาวซั่น
ที่เกาหลา
มืออื่นพอกันอยู่เอียงก่อปางกูวัดเอียงก่อ
โรงเรียน เอ้ยอยู่วัดปางกูเดี๋ยวพักเรียนอยู่โรงเรียน
เออ อ๋อ วัดปางกูโอ้แมงวัน
ตาเราก็งามเด้อเห็นบ่กันได้
งามเลยเนาะ
อุ๊บ
นอนหลับปะเนาะเฉลียวขึ้นเนี่ย
<laughs> ป้าเราส่งหอดของไปผู้สาวแหม
ฝากพี่น้องนะครับงานวันที่สามสิบบัตรแข็งทักหาพ่อแม่ของหญิงแฟนเพจได้เลยครับรอยซับ นะครับลุ้นรางวัลได้เบื้องหนังความได้เบื้องหมอลำน้ำมาได้อยากให้มานะครับ สถานที่พร้อมมาก เดี๋ยวไปพาไปเบื้องทีอยู่
บ่มีฝนแล้ว ไม่มีฝนไม่แฉะแล้ว
แล้วรอบนี้บริลิตแม่คูแท้
เพิ่นรอฟังอุ๋งอิงร้องเพลงมือแรงซั่น
อ่า
บู power bank เสียบแบตอ่ะ
แต่ว่าน้ำวัดอีหลีร้องเพลงอย่างวะ อยากเอื้อนไอ้ว่าลายใจไหม มูลเจ็บตัวด้วย
บู
ให้บ้านเนี่ยลงร้อยแปดตกลงไป
เอาพระเอกทา
ฮัลโหล ฟังฟังงงนะครับ
เดี๋ยว เอาไปรอทา
เอาเขาบอกก็เสียบได้
เอายังบ่เขาจะบอกมา
อยากกินอยู่หรอก โกโก้
ฮะ
โกโก้ฟัน
เอายังก่อน
โกโก้ฟันเอา
โกโก้ปัน
สมุนมาแล้ว
หัวใจของพระพี่เลี้ยงเกือบได้เสียกับความตาย
บื้ ไอ้คำ
โอ้
ไอ้คำลอยลอยมีชาย
ว่าท่านลอยมีชายต่างเมืองตะข้าวพุ่น เกือบมันมีแนววุ่นขอกระเด้งมาจากบ้าน เป็นพี่เลี้ยงรักษาพระธิดาบ่ได้บ่กลัวดอกผู้ชาย
ออกจากพระนครกูไปเดี๋ยวนี้
ซอยปกปิดเรื่องไว้ ยานโทษใหญ่สิลงหัว พระธิดาที่เอาผัว บ่ให้เท้า หัว
โอ้ยเอาไปเทฝาตีไปก่อนเลย
แม่หน่อยจะมากินข้าว
เออ
บ่ให้
ฮัลโหล
โอ้
ช้าโอ้ยบ่ฟ้องข่าว
ฮัลโหลชื่อโอ้โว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 ้
เปื่อนไปเลย เบิ่ง
โว้โว้
ทั่วเมืองโฮ
ว้าว ว้าว
<laughs>
โอ้
ว้าว
โห
เมียเด้
พอดีตามมาเอาเพลงซอย อัน
เอา
ฝันฝันฝัน
ผู้ผู้ใดจ้ะ
ผู้ใดก่อน
เห็นทุกคืน
เขียนใด
ผู้ใดเอาให้
นอนสะอื้นทุกคืนวัน
เขียนใด
ที่เรามาจัดงานนะที่เรามาอันนั้นงาน
โอ้
ปลาสูบ
เป็นสาวใส
โอ้ที่พ่อเอกว่ามีเอียเพื่อนเอียงก่อนเพื่อนสู่ปลาเลย
ที่มีลอยหน้าสีฟัน
หรือว่าได้เอียนพวกนี้
อ๋อเดอะแก้งห้อยนะ
เออ
ว่าพอชิตาได้บรรยากาศดีได้บอกนี้พอนั่งไลฟ์สดนั่งนี่
เออ
เออ
เอาเลย
อืม
เสร็จจะได้กี่โมงเอาบอกบอกพี่น้องที่เราจะไลฟ์กี่โมง
ไลฟ์สดกี่โมง
ทุ่มหนึ่ง
จากโมง
ว่างยามไหนก็ยามนั้น
ฮัลโหล one two one two one one two two
ได้ไหมเราปะเนี่ย
two two two.
เอา โอเคครับพี่กับฝากพี่น้องคนนี้อยู่ดีมีแฮงความร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ